จู่โจมมิติสัปดาห์ที่ 2 ก็เรียงมาเลยนะฮะ จากคาซานมาเป็นเอลูเนียเนาะรอบนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มที่จะฟาร์มมากเลยนะฮะ จะมี rune สุด popular ทั้งหมด 3 rune เลยนะฮะ ก็คือ stun เนเมแล้วก็วิล skill บอสเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะฮะ ทั้ง phase 1 phase 2 แล้วก็ phase 3 จะมีเงื่อนไขการจัดทีมที่ต่างกัน 1 ทีมนะฮะ ก็คือทีมด้านซ้ายสุดจากก่อนหน้านี้จะเป็น monster 4 ดาวแท้หรือต่ำกว่านะฮะ ตอนนี้จะเป็น monster ธาตุเดียวกัน คุณสามารถเลือกธาตุได้เลยนะครับ ลองดูว่าปั้นตัว damage ธาตุไหนมาเยอะๆนะฮะ ส่วนตัวผมใช้ธาตุลม เพราะว่าฮาร์ปี้ลมครับ ก็คือตัวมันโหดมาก มันเกราะแตก 100%ไม่คิด resist ใครที่บ่นๆนะเกราะแตกยากเหลือเกิน เกราะไม่แตกอะไรยังไง ลองฮะลองใช้ตัวนี้ดูแล้วคุณจะร้องว้าว หลักการเดิมเลยนะฮะ ให้มีตัวเกราะแตกตัวหนึ่งและอีก 4 ตัวเนี่ยเป็นตัว damage โถมบอสทั้งหมดเลยนะฮะ ตัวด้านซ้ายสุดนะครับ แปลกๆ ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากัน คุกกี้ผู้กล้าหาญเอาจริงๆ ตอนแรกผมแค่กะจะลองมาเล่นขำๆฮะ แต่พอลองใช้แล้วไม่ขำเลยว่ะ คือกับดันนี้เนี่ย รอบที่แล้วจะมีปัญหาในการจัดทีมอยู่ฮะ คือ leader skill มันหายาก ก่อนหน้านี้ผมใช้คาลีหรือว่าหอมไฟฮะ มันเป็น lead cri ให้ตัวเองอ่ะ ตัวอื่นก็จะไม่ได้เลย ขณะที่คุกกี้ลมเนี่ย มันเป็น lead cri rate 24 นะฮะ คือทุกตัวได้รับผลประโยชน์หมดเลยนะเดี๋ยวเปิด rune ให้ดูนะครับ คุกกี้ผู้กล้าหาญผมใส่ red สารภาพว่า rune ไม่ค่อยดีนะครับ มีเงาเงาเยอะเลย ผมคุณภาพ rune red หาไม่ค่อยได้แล้วอะอย่างตัวนี้นะฮะทำ cri rate เนี่ย 76 ก็พอเนาะพอลงแค่ดันนี้เท่านั้นส่วน speed ให้ใกล้เคียงศูนย์ได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะ คือทำเยอะไปอ่ะ มันจะไปเร็วกว่า buff ลมที่เป็นตัว buff ดาบ ซึ่งไม่ดี ทำ speed ให้ต่ำที่สุดเท่าไหร่ได้ยิ่งดีเท่านั้นนะฮะ แล้วด้วยความที่มันเป็นตัว damage เนาะ แม่นยำไม่ต้องมีติดเลยนะครับ HP กับ Defense แค่ให้พอมีพอ ค่าที่ต้องการจริงๆ จะมีแค่ Attack cri rate cri dam 3 ค่าเท่านั้นนะฮะ ซึ่งผมทำไม่ได้นะครับ อ่ะ ดูช่อง 2 ช่อง 4 ช่อง 6 ช่อง 1 ช่อง 3 ช่อง 5 แล้วก็ Artifact นะครับ ให้เน้นให้มี damage ธาตุมืด แล้วก็cri dam อะไรพวกนี้นะฮะ ประมาณนี้เนาะ Buff ลมตัว Universal เลยใช้ได้หลากหลายนะครับ เป็น rune คละเนาะ Attack cri dam Attack แล้วก็ 1 3 5 นะฮะ แล้วก็ Attack กับ Defense เนาะคาราวัจโจเอ้ยโฮมุลลมนะครับ Attack cri dam HP ก็ถ้าเป็น Attack ได้จะดีนะฮะ แต่อันนี้ผมเล่นใน Abyssal Hard เนาะก็เลย balance ให้มี HP ติดบ้าง แล้วก็ช่อง 1 ช่อง 3 ช่อง 5 นะครับ Artifact เป็น Defense กับ Attack ภาพรวมมาประมาณนี้ แมวลมตัวเดียวจากรอบที่แล้วเลยนะครับ เน้นให้มี cri damage กับ attack เยอะๆนะฮะ โอเคส่วน artifact ก็ขี้เกียจเปลี่ยนว่ะต้องหาเวลาเปลี่ยนละ นะฮะแล้วก็ฮาร์ปี้ลมตัวนี้ไม่ขออะไรเลยนะแล้วแต่เลยอันนี้ทำให้มันมี damage บ้างจะได้ช่วยทีมได้ เนาะ โอเคประมาณนี้นะครับส่วนอีก2ทีมที่เหลือเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับไปดูจากคลิปที่แล้วได้เนาะโอเคมาเริ่มกันเปิดมาก็ฮาร์ปี้ลมจัด skill ไปครับเนาะเกราะแตกชัวร์ 100% นี่มันยอดเยี่ยมมากจริงๆนะ แต่ทำไมมันไม่มีตัวไหนมี buff เลยเนี่ยไอ้ buff มันไม่ยอม buff นะฮะ อะไรวะเนี่ย ก็ความสามารถบอสนะถึงเรามี buff ปีกอะไอหัวกะโหลกมันก็ติดเราเพราะงั้นไม่ต้องใส่ก็ได้ฮะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าบอสมันเลือดไม่เยอะเท่าไหร่ก็ไม่ต้องมีตัว heal หรอกเนาะก็อัด damage โถมได้เลยนะฮะสำหรับบอสแรก นะตายไปละมาดู wave 2กัน อันนี้จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะเป็น wave บอสเป็น wave monster จริงๆแล้วมันเหมือนเห็นคนเขาใช้ตัวละครที่เป็น damage หมู่อยู่นะฮะ คือมันจบเร็วกว่าแน่ๆนะครับถ้าเป็นตัวละคร damage หมู่ แต่แบบ ผมไม่ได้ปั้นนะครับ คือตอนนี้ใช้ทรัพยากรเยอะและเงินก็เริ่มจะหมดแล้ว นะฮะก็เลยยังไม่ทำแล้วกันเนาะ <laughs> ทีมนี้มันเล่นได้ก็เล่นไปก่อนเนาะแล้วก็ทีมสุดท้ายทีมเดิมเลยตัว Damage Reduction นะครับค้อนไฟกับสไนไฟนะตัวที่เป็นตัวหลัก จากที่ผมสังเกตเนี่ยเหมือนว่า damage จากการทะลุเกราะเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไร stack หรือเปล่าฮะ ใช่ไหมอย่างเมื่อกี้สไนมันเอาไม่แตกแล้วก็ค้อนมาเอาแตก damage แค่ 6,000 หนึ่งค้อนแต่ว่าบอสมันโล่หาย แสดงว่าการทำ damage ทะลุโล่เนี่ยมัน stack แน่เลย นะ อย่างบางทีแบบ <laughs> บางจังหวะคือ damage แรงกว่าแต่โล่ไม่แตกแต่บางที damage เบาแต่โล่แตก เนอะ ทีมนี้ easy ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะฮะ อาจจะมีตายตัว2ตัวแต่ก็ ไม่ตายหมดทั้งทีมครับแล้วก็จบได้ โอเค easy โอ้ภารกิจสำเร็จแล้วได้รับของรางวัลด้วย พี่ผมไม่อยากใช้คุกกี้ลมเลยอ่ะหน้าตามันเหียกไปหน่อย ถ้าไม่ใช้คุกกี้ลมใช่ไหมฮะ จะมีตัวหนึ่งความจริงผมก็จะใช้ตัวนี้อยู่แล้วแหละ ตัวนี้จะเป็น Lead Attack 30% นะฮะ ในแง่คุณภาพ Lead เนี่ยพอๆกันเนาะ ลองใช้แม่สุดคูณดูนะฮะ 818 82 16 83 24 84 32 ประมาณ 4 นะฮะ cri rate จะตันที่ 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 นะฮะ จะเป็นคุณภาพที่ 4 เท่ากัน ถ้าเกิดว่า balance rune ดีๆอ่ะมันในแง่ lead จะพอๆกันนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยกิฟฟอนลมจะได้ประโยชน์กับแมวลมด้วยฮะ เพราะว่า lead cri rate ของคุกกี้เนี่ยมันจะไม่ให้กับนาโอมิเลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องการ cri rate นั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำ cri ร้อยกันทุกตัวนะฮะ lead ไอ้เจ้า cri rate ก็จะไม่มีประโยชน์เนาะ ก็มาใช้กิฟฟอนลมแทน แต่ส่วนตัวจากที่ลองใช้พบว่า damage ส่วนตัวของคุกกี้ลมมันแอบแรงกว่านะอ่ะลองดูกันนะฮะ อันนี้ใช้กิฟฟอนลมแทนนะ ก็ ในส่วนของฮาร์ปี้ลมนะฮะ คู่แข่งก็คือคาวเกิลแสงเนาะแต่สำหรับดันนี้เนี่ยมันลดเกรดไม่ได้ฮะ คาวเกิลแสงที่มันตีก็3ฮิตโคตรเยอะเลยไปเก็บ stack บอสอีก แถมยังลดเกรดไม่ได้กลายเป็นว่าฮาร์ปี้ลมจะมีภาษีดีกว่านะ แล้วก็ถ้าแสงไม่รู้ว่าจะต้องจัดทีมตัว damage ตัวไหนนะ หองแสง จึบโอเค จึบโอ้เดี๋ยวลองลงดูสัก10ทีนะฮะจะเป็นยังไงโอ้ยลงได้ถึง9ครั้งเลยนะฮะ ค่อนข้างเสถียรมากๆนะมาดูครั้งสุดท้ายกัน โอ้โหฟ้าล้วนเลยของที่ได้โคตรโอ้โหเศร้ามาก อะไรวะเนี่ย เริ่มต้นมาโอ้ยฮาปีก่อแตกชัวร์ 100% สุดยอดปรับ 29,000ไม่ได้แรงเท่าไหร่เอาจริงไอตัวคุกกี้ลมเนี่ยถ้าเกิดเลือดมันเหลือน้อยแล้วใช้ skill อ่ะจะแรงมากนะฮะ แต่ในการใช้งานจริงมันยากเนาะ ไม่ค่อยเจอ <laughs> มันมักจะใช้ skill ตอนเลือดเต็ม พับ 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 wave 2ก็ easy เลยไม่มีอะไรทั้งนั้น อยากเปลี่ยนเป็นตัว damage หมู่มากๆเลยนะมันจะไวกว่านี้เยอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหลืออีก2ตัว ชิบหายแล้วเอ้ยแมวโอเคแมวแบกได้นะ ถ้าเกิดแมวได้ออกเนี่ย แมวมันจะเก็บ1ศพชัวร์นะฮะคือขี้ชัวร์โคตรโหด แล้วก็ wave นี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าพิกซี่ได้ออกยิ่งไม่มีปัญหาใหญ่เลยImpaling Pain พับ น่ากลัวมากหัวกะโหลกแบบไม่มีระยะเวลานะฮะ ถ้าไม่มีตัวล้างก็เหนื่อยหน่อยนะ Critical ครับ <laughs> สไนไฟมันคีไม่ร้อยฮะเหมือนว่าจะ87นะฮะโอกาสติดคริบางทีก็ไม่ติด น่าสงสารนะไม่ติด2ครั้งรวดเลยฮะโอ้โห อย่างเศร้านะ โอเคจบไปได้นะฮะ10 ครั้ง ชึบ นี่ victory อ๋อไหนดูซิว่าแต่ละครั้งเท่าไหร่ก็คือ39 53 44 47 43 46 2 นาทีเลยเหรอ1 นาที37แล้วก็43 47ก็เวลาเฉลี่ยประมาณนี้นะฮะ ไม่เยอะไม่น้อยอยากให้ได้น้อยกว่านี้เหมือนกันนะฮะแต่ทำได้ประมาณนี้ มาลุ้นกันฮะวิว legend เป็นอะไรเอ่ย ปับโอ้โห speed นี่นะฮะถ้าเกิดคุณอยากได้ของแบบนี้นะฮะอัญมณีปณิธานตำนานนะฮะอย่าลืมมาฟาร์มกันนะ skill Homunculus นะครับพูดไว้ก่อนนึกขึ้นได้นะฮะก็เผื่อใครสงสัยนะฮะอันนี้จะเป็นสายของ Homunculus แต่ว่าก็ ไม่ได้ดีอะไรกับดันนี้มากเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าสายเนี้ย มันตีแรงตามเลือดบอสเนาะซึ่งไอ้บอสนี้มันกันอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากแต่ก็มันเป็นสายที่ใช้ลง Abyssal Hard นะฮะก็เลยเอามามันก็พอเล่นได้แหละโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไปก่อนแล้วนะติดตามต่อได้ใน kitting GZ Channel